สำหรับตัวสินค้า Doorchime นะครับที่มีชื่อรุ่นว่า HP-97BELL นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับตัวสินค้ารุ่นนี้นะครับที่เป็น 97 Doorbell นะครับกรณีที่เรากดปุ่มตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ เลือกซื้อเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นกริ่งภายในบ้านนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับวงกลมสีขาวนะครับแล้วด้านหลังเป็นชื่อรุ่นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราจะใช้ถ่านขนาด 2A 2 ก้อนนะครับใส่ที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับเราสามารถหมุนออกมานะครับแล้วใส่ที่ตรงนี้นะครับ นะครับลองใส่ถ่านนะครับ โอเค หลังจากใส่ถ่านนะครับเราก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวอุปกรณ์นี้นะครับที่ด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีปุ่มกดอยู่ทั้งหมด3ปุ่มด้วยกันครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเพิ่มระดับเสียงนะครับจะมีอยู่หลายระดับด้วยกันนะครับ นะครับ เบาลงครับ นะครับ ก็สามารถกดไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะได้ระดับที่พอใจนะครับจากนั้น รูปไอคอนเมโลดี้ตัวนี้ครับเป็นการเลือกเสียงประเภทกริ่ง Doorbell นะครับเรากดปุ๊บ1นะครับ2นะครับ3 4 5 6 7นะครับ ทั้งหมด7แบบด้วยกันนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ Doorbell ตัวนี้นะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับเราเพียงแค่กดปุ่มที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับกับปุ่ม Doorbell กดพร้อมกันค้างเอาไว้นะครับจนกว่าอุปกรณ์จะ ดังพร้อมกันนะครับก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยง่ายๆเพียงขั้นตอนแค่นี้เองนะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของนี่นะครับแผ่นเหล็กนะครับเอาไว้ยึดกับตัว ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับเราสามารถที่จะ ถอดออกมานะครับแล้วก็ยึดกับตัวผนังกำแพงบ้านนะครับแล้วก็ สามารถตัวนี้ เชื่อมได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ1เล่มนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับสำหรับ แปะยึดตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดน็อตติดตั้งนะครับ